สวัสดีครับทุกคนผมเกียร์นะครับในช่อง Gear Pannawat วันนี้เนี่ยตั้งแต่ตื่นเช้ามาผมมี challenge กับตัวเอง แบบมี passion มากๆเลยว่าต้องทำสิ่งนี้ดูลองดูก็คือการไลฟ์สด TikTok ครับผมไลฟ์สดใน TikTok คือผมจะไลฟ์ขายของและผมมีกีตาร์อันนี้อยู่ที่ผมเคยรีวิวไปกีตาร์ราคาตัวละห้าร้อยบาทแต่ใน TikTok มันหกร้อยกว่าบาทซึ่งมีร้านนี้ใน TikTok ผมก็เลยปักตะกร้าและก็ไปไลฟ์สดซึ่งตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่ดังไม่ได้เป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะ TikTok ผมผู้ติดตามเจ็ดร้อยกว่าคนเจ็ดร้อยกว่าคนเองนะเป็นช่องที่เล็กมากๆและผมอยากรู้เพราะปกติเนี่ยถ้าจะไลฟ์สด TikTok ขายของถ้าจะปักตะกร้าต้องผู้ติดตาม หนึ่งพัน ขึ้นไปแต่ว่าผมไปเชื่อม TikTok Seller มันก็เลยไลฟ์ได้และผมอยากจะลองดูว่าคนที่ no name แบบผมคนที่คนอื่นไม่รู้จักเลยถ้าเรามาไลฟ์ขายของใน TikTok เนี่ยมันจะขายได้หรือเปล่าจะมีคนมาดูหรือเปล่าวันนี้ผมสรุปมาให้แล้วในแบบของผมนะที่ผมไปทำมาว่ามันเป็นยังไงผู้ติดตามผมเจ็ดร้อยกว่าคนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังเลยว่าผู้เข้าถึงเท่าไหร่คนซื้อเท่าไหร่และได้เงินรวมทั้งหมดกี่บาทเดี๋ยวผมจะมาบอกทั้งหมดเลย และเมื่อกี้เนี่ยผมก็เพิ่งไปไลฟ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรอบที่สองเพราะเมื่อตอนตอนเที่ยงวันนี้เนี่ยผมไลฟ์ไปแล้วหนึ่งรอบคือผมมี passion เลยว่าผมต้องไลฟ์อย่างต่ำเนี่ยสองรอบเออผมต้องไลฟ์อย่างต่ำสองรอบและผมจะพยายามขายให้เต็มที่ที่สุดคือผมเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมเป็นคนที่ชื่นชอบการขายชื่นชอบการพูดและผมพยายามพูดออกมาให้ดีที่สุดพยายามขายออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และสิ่งที่ผมขายคือกีตาร์ตัวนี้ครับกีตาร์แบบนี้เออไม่ใช่กีตาร์ตัวนี้สิต้องพูดว่ากีตาร์แบบนี้ใน TikTok เนี่ยเขามีร้านขายอยู่ราคาหกร้อยสามสิบสามบาทซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันดีเกินราคามากๆเออคือมันดีเกินราคามากๆผมก็เลยปักตะกร้าและเหมือนไปไปไลฟ์แล้วก็พูดโปรโมทว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะมันดีเกินราคาจริงๆราคาหกร้อยสามสิบสามบาทซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันดีเกินราคามากๆเออคือมันดีเกินราคามากๆผมก็เลยปักตะกร้าและเหมือนไปไปไลฟ์แล้วก็พูดโปรโมทว่ากีตาร์ตัวนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะมันดีเกินราคาจริงๆและผมก็เล่นให้ดูจริงๆร้องเพลงให้ดูจริงๆว่ามันเล่นได้จริงนะเล่นให้ดูจริงๆเลยว่ามันเล่นได้จนถึงสุดคอของกีตาร์คือมันติดทุกเม็ดติดทุกอันผมก็ร้องเพลงให้เขาฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ขายกีตาร์เรื่อยๆเดี๋ยวผมจะตัดบรรยากาศช่วงที่ผมขายของมาให้ดูก็แล้วกันนะผมก็ไลฟ์ขายไปเรื่อยๆ โอเคสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมไลฟ์นี้นะครับผมมีกีตาร์ดีๆมาแนะนำกีตาร์ตัวนี้เนี่ยราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นราคาหกร้อยสามสิบสามบาทในตะกร้าราคาหกร้อยสามสิบสามบาทเล่นได้เสียงตรงตามมาตรฐาน เออเสียงตรงตามมาตรฐานหรือว่าถ้าจะเกา คือเสียงโอเคเลยเสียงโอเคเลย เล่นได้แบบทุกๆแนว คือเล่นได้ปกติเลย แต่ต้องเรียนตามตรงพูดตรงๆว่าเสียงเนี่ยมันไม่กริบเหมือนกีตาร์หลักแบบหลักหมื่นหรือว่ากีตาร์หลักหลายหลายพันมันไม่กริบแต่ว่าราคา หกร้อยสามสิบสาม บาท กีตาร์เสียงตรงตามมาตรฐาน เท่านี้มันก็สุดยอดแล้วครับผม แล้วมันเล่นได้แบบเล่นได้จริงๆ คุณจะโซโล่คุณจะอะไรคือ ได้หมดเลยอ่ะคือมันเล่นได้แบบตรงตามมาตรฐาน แต่เสียงมันแค่ไม่กริบเท่าเท่านั้นเอง เสียงตั้งได้ตามมาตรฐานราคาเพียงแค่ หกร้อยสามสิบสาม บาท สนใจจิ้มตะกร้า และสรุปนะครับวันนี้ผมไลฟ์ไปทั้งหมด สอง รอบ รอบแรกเนี่ยผมไลฟ์ไป หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเจ็ด นาทีอ่าก็ไม่ได้นานสักเท่าไหร่ ได้ของขวัญมาเป็นดอกกุหลาบ สอง ชิ้น เดี๋ยวผมจะรวมยอดเงินทั้งหมดเลยว่าวันนี้ผมได้เท่าไหร่ไลฟ์มา สอง รอบเนี่ยโดยที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ดังนะผม no name เลย เรามาดูว่าคนธรรมดาแบบเราๆเนี่ยถ้าไปไลฟ์ขายของใช้ความขยันใช้ความแบบกล้าพูด ใช้อาศัยแบบทักษะการขายเราจะได้เท่าไหร่เออเราไลฟ์มา สอง รอบ รอบที่ สอง ผมไลฟ์หนึ่งชั่วโมง สามสิบหก นาทีเออหนึ่งชั่วโมง สามสิบหก นาที รอบแรกเนี่ยคนที่เข้ามาดูทั้งหมดแบบหมายถึงคนที่ผ่านมาเห็นไลฟ์ผมทั้งหมดนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนไอ้นี่คือทั้งหมดที่ผ่านเข้ามาเห็น แต่ต้องพูดตรงๆว่าเวลาที่เขาเข้ามาดูเนี่ยเขาเข้ามาดูไม่พร้อมกันนะ เยอะสุด สิบ คนครับ มาดูพร้อมกันเยอะสุด สิบ คน หมายถึงเวลาผมกำลังไลฟ์กำลังขายกีตาร์กำลังร้องเพลงอยู่เนี่ย คนมาดูพร้อมกันเนี่ยไม่เกิน สิบ คนครับผม แต่ว่ารวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คนที่เข้ามาเห็นไลฟ์อันแรก ไม่มียอดขายเลยครับผม ไม่มียอดขายเลยจริงๆ ผู้ที่เข้ามาดูสินค้าเนี่ยรู้สึกว่าจะมี ยี่สิบเจ็ด คนที่เข้าไปจิ้มเลือกกีตาร์แต่ก็ไม่ได้ซื้อหมายถึงจิ้มเลือกนะใน เจ็ดร้อย กว่าคนเนี่ยเขาจิ้มเลือกกีตาร์แบบเลือกสีเลือกอะไรแบบนี้ แต่ไม่ได้กดสั่งซื้อ ยี่สิบเจ็ด คนนั่นนั่นคือไลฟ์รอบแรกนะ ผมก็เออขายไม่ได้เลยว่ะแบบผู้ติดตามเราน้อยด้วยผู้ติดตามผม เจ็ดร้อย กว่าคนเอง คือเป็นช่องที่เล็กมากๆ ไม่ได้เป็นช่องดังอะไรเลย ไม่มีไม่มีผู้ติดตามที่แบบเป็นผู้ติดตามจริงๆที่เขาเป็น เอฟ ซี เราหรืออะไรแบบเนี้ยไม่มีเลยนะครับไม่มีเลย และไลฟ์รอบที่สองนะครับเข้าถึงคนได้ แปดร้อยยี่สิบสาม คน คือคนที่เข้ามาเห็นทั้งหมด แปดร้อยยี่สิบสาม คนอืมแล้วก็มีคนเข้ามาเลือกกีตาร์เพิ่มด้วย รอบนี้มีคนสั่งกีตาร์ผมหนึ่งคนครับผมมีคนสั่งกีตาร์ผมหนึ่งคนราคา หกร้อยสามสิบสาม บาท ผมได้ค่าคอมมิชชั่น แปดสิบ บาทครับผม แปดสิบจุดสี่ห้า บาท เออนั่นคือค่าคอมมิชชั่นของผมในการขายกีตาร์หนึ่งตัว และไลฟ์รอบแรกเนี่ยผมได้ดอกกุหลาบ สอง ชิ้นเออดอกกุหลาบสองชิ้นเนี่ยไม่ถึงบาทครับผมไม่ถึงบาทถือว่าเราเราตัดเป็นศูนย์บาทเลยก็แล้วกันนะ ทั้งหมดวันนี้ที่ผมพยายามขายที่ผมพยายามพูดไปทั้งหมดมีคนเข้าถึงในไลฟ์ TikTok นะที่เชื่อมกับ TikTok Seller เนี่ยมีคนเข้าถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน โดยประมาณที่เห็นว่าผมขายกีตาร์ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคน แต่คนที่เข้ามาเลือกกีตาร์จริงๆอ่ะมี สี่สิบ คน แบบจิ้มเข้าไปเลือกสี จิ้มเข้าไปดูว่ากีตาร์เนี่ยมันเป็นยังไง สี่สิบ คน และใน สี่สิบ คนนี้มีเพียงแค่คนเดียวที่ซื้อกีตาร์ผม สรุปของวันนี้นะครับ ผม ไลฟ์สองรอบใช้ทักษะเต็มที่ทักษะที่ร่ำเรียนมาทักษะการขาย ทักษะการพูดอะไรทุกอย่างเลยใช้เต็มที่และไม่โปรโมทด้วยผมไม่โปรโมทเลยไม่โปรโมทเลยสักบาทใช้ original ล้วนๆคือมีคนเข้ามาดูเรื่อยๆแบบสี่คนห้าคนหกคนผมก็พยายามขายไปเรื่อยๆบทสรุปคือขายได้หนึ่งคนครับผมแปดสิบบาทภายในหนึ่งวันนะแต่ผมไลฟ์ไม่ได้นานมากด้วยผมไลฟ์ครั้งละประมาณชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงไลฟ์ประมาณชั่วโมงครึ่งมันก็ไม่ได้นานมากๆถ้าจะจริงจังกว่านี้ก็น่าจะต้องไลฟ์แบบทั้งวันอะไรแบบเนี้ยแต่นี่ผมสรุปมาให้แล้วเราเป็นคนทั่วไปเราเป็นคนที่ไม่ได้มีผู้ติดตามอะไรเยอะมากมายไม่ถึงพันคนด้วยซ้ำแต่เราไปเชื่อม TikTok Seller เนี่ยถ้าเรามาไลฟ์ขายสู้กับคนอื่นที่เขาเป็นเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเราจะขายได้หรือเปล่าและมีคนดูเราหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นบทสรุปของผมนะครับที่ผมไปทำมาถ้าคุณไปไลฟ์ถ้าคุณไปทำเนี่ยมันก็ต่างกันแน่นอนครับผมเพราะเราคนละคนกันการพูดของเราไม่เหมือนกันคนอาจจะชอบคุณมากกว่าแบบ character คุณอาจจะชัดเจนกว่าคนดูอาจจะแบบติดคุณมากกว่าในการพูดของคุณหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนั้นมันรวมกันเป็นปัจจัยหมดเลยอะทั้งหน้าตาทั้งผู้ติดตามทั้งการพูดทั้งบุคลิกทุกๆอย่างมันรวมกันแบบผลลัพธ์แต่ละคนผมว่ามันไม่เท่ากันหรอกแต่นี่ของผมนะผมทำให้ดูการที่เรา no name เราไม่มีผู้ติดตามอะไรมากมายเราไปไลฟ์ขายผมขายได้หนึ่งชิ้นก็ผลสรุปผู้เข้าถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนอันนี้ก็เป็นบทสรุปของคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้หรือมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ตัวคุณนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบมากๆเนี่ยฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมจะพยายามพัฒนาช่องของผมให้ดีขึ้นต่อไปนะครับผมสัญญาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย